กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ สุโขทัยแย้มครับบาจโจ้ถ้าได้ราคาดีก็จะขายนะครับส่วนอิ๊บสันไม่อยู่ในแผนการทำทีม สาวกค้างคาวไฟครับสุโขทัย เอฟซี อาจจะต้องทำใจครับถ้าต้องเสียนักเตะสุดที่รักสุดหวงผู้เป็นทุกอย่างให้กับทีมอย่างจอห์น บาจโจ้ไปอยู่กับทีมอื่นครับหลังจากมีกระแสข่าวออกมาว่าผู้บริหารอาจจะตัดสินใจยอมขายถ้าได้ราคาดีแต่ไม่เปิดเผยว่าเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับล่าสุดมีแค่ราชบุรีทีมเดียวเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนอมาว่าต้องการอยากจะได้ห้องเครื่องร่างเล็กรายนี้ไปครับขณะที่อิ๊บสัน เมโล่ครับเป็นอีกรายที่ชัดเจนแล้วว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมลุยศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยังต้องรอลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อครับว่าต่อไปแล้วสุดท้ายเดอะแบกแห่งทุ่งทะเลหลวงอย่างจอห์น บาจโจ้จะอยู่ไร่มนให้กับทีมต่อไปหรือไม่ในการลงทำศึกลีกรองในไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับหลังจากสุโขทัย เอฟซี มีอันต้องตกชั้นในฐานะทีมอันดับที่ สิบสี่ จากไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยมีรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ครับว่าบอร์ดบริหารอาจจำใจปล่อยจอห์น บาจโจ้ดาวซันโวประจำทีมห้องเครื่องชาวมาดากัสการ์ขวัญใจมหาชนคนสุโขทัยเจ้าของอันดับที่สี่ดาวซันโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาโดยผลงาน สิบหก ประตูในลักษณะของการค้าขายครับหากอยู่ภายใต้เงื่อนไขถ้าได้ราคาดีเท่านั้นนะครับ ล่าสุดมีรายงานยืนยันจากทีมสุโขทัยมาแล้วว่า มีแค่ราชบุรีทีมเดียวเท่านั้นครับที่ยื่นข้อเสนอไปยังสุโขทัยในการเจรจาขอซื้อตัวจอห์น บาจโจ้ไปเสริมทัพแต่ยังไม่มีการเปิดเผยราคาซื้อขาย งานนี้ครับสุดท้ายบาจโจ้จะได้อยู่กับทีมต่อไปหรือไม่หรือจะอำลาทีมไปอยู่ราชบุรีหรือทีมอื่นๆนะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับโดยปัจจัยเดียวครับที่เดอะแบกแห่งทุ่งทะเลหลวงจะอยู่หรือไปนั้นอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวเท่านั้นคือได้ราคางดงามหรือไม่เท่านั้นเองครับ สำหรับจอห์น บาจโจ้ครับมีเอเย่นส่วนตัวคือเอเรสเตอร์วิราซาเม่ครับโดยเป็นเอเย่นของโรแมนกัสมี่เฮนรี่โจเอลและคนอื่นๆอีกมากมายครับส่วนที่มีข่าวพัวพันกับเจ้าตัวมาก่อนหน้านี้ครับโดยเฉพาะเชียงใหม่ยูไนเต็ดน้องใหม่ของไทยลีกหนึ่งนะครับรองแชมป์ไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยังไม่ได้มีการยื่นมาอย่างเป็นทางการครับสำหรับจอห์น บาจโจ้ครับจะหมดสัญญากับสุโขทัย เอฟซี สิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยอดีตทีมชาติมาดากัสการ์มาร่วมทัพกับสุโขทัย เอฟซี ตั้งแต่เมื่อครั้งอยู่ลีกรองเมื่อปีคศ สองพันสิบห้า ครับและมีส่วนสำคัญในการพาเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้สำเร็จรวมแล้วครับจนถึงณขณะนี้เจ้าตัวลงเล่นให้สุโขทัยไปแล้ว หก ฤดูกาลและเป็นนักเตะที่ลงเล่น หนึ่งร้อย นัดให้กับสุโขทัย เอฟซี อีกด้วยครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ